สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่หลายๆท่านคงจะ นึกออก เออบางท่านก็นึกไม่ออกว่ามันคืออะไร มันคือปลาครับผม มันคือปลาแต่ว่าปลาอะไรนั่น อ่า ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะรู้แต่อีกหลายๆท่านก็คงจะไม่รู้จักครับผม ก็เหมือนกับเพิ่งเห็นไม่นานเลยเหมือนกันครับเพิ่งเห็นเมื่อ คือเห็นเห็นบ่อยแต่ว่าก็ก็หลอกหนังตั้งไว้แล้วครับ อ่า เขาเรียกว่าปลางัวครับ ปลาแต่เป็นงัว <laughs> มันอยู่ แปลกดีอ่าคือมีมันมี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 ไม่เยอะ ได้มาเจ้าละตัวร่องตัวครับเจ้าเนียนที่ตัว ถ้าอาจจะเจ้าเนียนที่ตัวครับผมที่ตัวนะ ที่ตัวยี่สิบ ครับ อ่าที่ตัวยี่สิบบาท อ่า ที่ตัวยี่สิบบาทถึงไอ้นี่ตัวนะครับผม ไอ้ตัวนี้ห้าบาท อ่าตัวนี้ อ่าก็ให้มาโปรครับผมให้มาฟรีๆตั้งเม็ด หกตัวครับผม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมติดตามว่าโกเมติจะรังสรรค์เมนูอะไร พาท่านให้ท่านผู้ชมรู้จักกันนะครับนะคือเขาเรียกว่าปลางัว อ่าครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ ปลางัวแต่รังสรรค์ไว้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเลยครับ อันนี้เป็นปลางัว ต้ม อ่าน้ำส้มโหนดครับผม อ่าเป็นงัวครับงัวหกตัว ไม่เคยหลักกินได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวก็ชิมได้ครับผมนึกเวลาว่างครับท่านผู้ชม ครับคือมันเห็นคือเห็นว่ามันเป็นปลาแต่ว่า แปลกดี อ่าวิธีการนั่นก็คือหลอกหนัง หลอกหนังแล้วถึงต้มน้ำส้มรส หรือว่าต้มตุกตัวไปอะไรเรียกต้มตุกอ่ะ อ่าครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมได้ ได้ชมครับให้นำได้เลยรสชาติออกเปรี้ยวๆครับเปรี้ยวเค็ม หวานน้อยๆวันนี้ไม่จิ้มครับไม่ไม่จิ้มไม่ได้ครับวันนี้ เพราะว่าไม่เคยจิ้มที่ คาดการณ์ว่าต้องออกเปรี้ยวๆเพราะว่าได้น้ำน้ำน้ำตาลรสไอ้ไอ้น้ำผึ้งรส น้ำน้ำส้มรสน้ำส้มรส อ๋อแบบที่ท่านน่ารับประทานอย่างไร
ครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้พอดีไป อ่าเดี๋ยวตลาดคนยังมาถึงเห็นปลาชนิดนึงมันแปลกๆดี
ครับ
ก็เลยอ่า <coughs> ก็เลยเลยซื้อมาแต่มันไม่แพงปลานี้อ่า
ครับ
อ่า สี่ตัวนี้หกตัวหกตัวหนึ่งสองสามสี่หกไอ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 ตัวนึงกันก็ให้มาเปล่าๆอ่าอีกอีกสี่ตัวนึงก็คือซื้อมายี่สิบบาทถึงอีกตัวนึงห้าบาทเป็นหกหกสองมัดหกตัว
หกตัว อ๋อ
แต่มันซ้ำยาว
ครับครับ
แต่ปลานี้มันมีหน่อยถึงเห็นคงไม่เห็นมันแปลกดีก็เลย อ่าเอามา อ่าถ้าอเมริกาว่าทำดืออเมริกาว่าต้ม ต่างนั่งเลยนั่งมันหน้าไก่ๆนั่งงัวเลย
ครับ
เขาก็เลยเรียกปลางัว
ครับอ่า
หน้าตาไก่ๆงัวลองเลย ลองเลย ก็ว่านะ แต่ก็มันก็เรียกไม่ออกกันว่ามันหัวตรงนี้ เออน่ะมันแปลกดีก็เลย อ่าก็เลยเอามาต้ม ต้มน้ำส้มโหนด ครับก็รสชาติก็ออกอ่าเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็มหวานหวาน
ครับ
เดี๋ยวก็ก็อ่าลองลองชิมเนื้อมาเลยนี่นี่คือครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลย
เดี๋ยวๆโอเค
ครับผมครั้งแรกของของของการกิน หัวครับผม มาม่าก็ไม่ยอมมาม่ามาละ <laughs> ก็เดี๋ยวกูก็อย่าสดน้ำก่อน
ครับ
สดน้ำนิด
จามก็จะว่าง
สวัสดีครับ
กับต้ม
ได้ยินไหมไหม ลองเลย สดน้ำ
อะไร
ไอ้จิ้มก่อน
รอย
นะจิ้มก่อนจิ้ม
รอยเวอร์รอยเวอร์
จิ้มนะ
จิ้มน้ำก่อน ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเนื้อให้ชิมเนื้อ เอาเนื้อนี่ไหม
ล่าเลย
ผม ให้จิ้มก่อนเดี๋ยวก่อนบอก อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นทางเนื้อทางปลา
อืม
ตามด้วยการรดน้ำครับ สดน้ำตาม
อร่อยจัง
เดี๋ยว รดน้ำดีเลยครับอ่ากินกันไปปลอมๆครับท่านผู้ชม รดน้ำดีเลย
อืม อร่อย
คือมันรสจัด
แต่ว่าอันนี้น้ำปรุงตะกี้
อ๋อได้น้ำตาลทรายคิด
อืมต่างๆนิดเดียว
อ๋อไม่ไม่จบออกวันวันนู้นใช่ไหม
มันมัน
เพราะมันจบเค็มเปรี้ยวถึงวันนิดหน่อย
อันนี้วัดนิดหน่อยนะกินเปรี้ยวเป็นวัน
อ๋ออ๋อไม่วันมากนะวะ
มันมันรสชาติไม่ไม่ไม่มาตะหมักไม่ร้อยละ
อ๋อเดี๋ยวเราจัดคือเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวน้ำเค็มตาม
เปรี้ยวเปรี้ยวน้ำ
ครับครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวเข้มนั่นเนี่ย
อืมผมไม่จิ้มที่นี่แม่จิ้ม แม่แม่จิ้มบนเหล็กนี่ ผมเดียวว่าแม่ไม่เคยกินปลานี่
ไม่เคยกินเที่ยวแต่ว่ามันปลาเลยนะ
ผมไม่บอก
แต่ว่าไม่รู้ไม่รู้จักคนนี้
ครับแต่ว่า
แต่แต่นั่งออกไหมเนาะ
อ๋อหัวนั่งออก เอาปลาไปยนออกมา
อ๋ออยู่
เดี๋ยวเขาเรียกตามยมจิ้มปลอมๆครับ
ครับ
เชิญจิ้มไปไปปลอมๆครับ
โอ้นั่งออกไหม
ครับ
เชิญจิ้มกันไปปลอมๆกันครับท่านผู้ชม
กับต้น
ครับ
ช่วงนี้ลิ้นแก้งนี่แหละมั้งเลย เออเนื้อร้อยมันนะ
อืมน้ำร้อยแน่นดี
อืม
แต่ว่ากันนี้ ย้อนหมดทิ้งนะน้ำตาลตะกี้
อืม รสชาติ ไอ้ไอ้ไอ้นั่นคือมันมันเปรี้ยวน้ำนะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำถึงเค็มนิดหน่อยถึงหอมแต่มันเปรี้ยวบอก
ครับ อืม
เราเราเราต้มเราเราตะไคร้กันใส่ไคร้
ครับเล็กเลย
ไคร้ หอม
ครับ
ถึงกระเทียมนิดหน่อยถึง เกลือ ถึง ไอ้น้ำ น้ำส้มดุด
ครับ
น้ำส้มดุด แต่ถ้าใครไม่มีน้ำส้มรสก็จ่ายน้ำส้มได้อยู่เต้นก็ได้แต่น้ำส้มรสมันจะหอมขึ้นจมูก
ครับ
รสจัดโอเคก็เรียกอ่าปลาหัวครับ
ปลาวัว
ปลาหัวไหม เดี๋ยวรอบหน้าก็มีมีโอกาสจะ หาปลาควายมาให้มาต้มมาท่านผู้ชมเลย
เอาย่างย่างปลาควายย่าง
ยังไงแต่ผมไม่ผมไม่เคยเห็นที่เดียวอเมริกาบอกยัง
นั่งย่างปลาควาย
ปลาควาย
นั่งหน้าตายต่อ
มันมีปลาควายปลาหัวถึงกับปลาลิ้นม้าใช่ไหม
อืมปลาควายปลาหัวปลาเหรียญมา
ปลาอะไรเลย
อืม
ไอ้ลูกรัด
ปลาแมว
ปลา
ปลาลูกรัด
ไม่ใช่ปลา
ปลาเมว
ปลาแมว
อ่า
ปลาแมวปลาโบก
ปลาบอก
ถึงปลาพุงปลาลุ่มพุก
ไม่แต่เป็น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 ชื่อรัดนะ
นั่น
ลุ่มปกผมชื่อรัดตรงนี้แต่ชื่อต้นใหม่ตรงนั้นมั้ง
ตอนลุ่มเอ้ยแบบเดิม
อ๋อต้นลุ่มปกยังเหรอไม่เอาลุ่มปอนู่น
ลูกปอ
ไม่ใช่ต้นลุ่มปก ต้นลุ่มปกกันคือต้นไม้เปื่อย
ปลาเลย
โอเค
ปลาปลาเหรียญมา
ลิ้นมา
อ่าเหรียญมา
ลิ้นมา ลิ้นปลาลิ้นมาปลา นกแก้ว
อืม โอเคมาเล่นที่กับเหรียญมาแต่เรา
อ่าปลานกแก้วอ่าปลาแมวปลางัวปลาควาย
เราใช้เกลือเลย อย่างเพี้ย
ก็ ถ้าท่านผู้ชมนึกออกก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกคอมเมนต์กันว่ามันมีปลาได้เลยมั้งนึกไม่ออกเหมือนกัน
ครับครับปลาจะเป็นจือสัตว์นะครับ
ปลาควายปลาเหรียญมา
อ่าปลาที่เป็นเหยื่อตัดครับ แต่วิธีทำไงไง
ครับ
อ่า ไก่ต้มเค็มเหมือนนะไก่ต้มเค็มแต่ว่าเราได้
ครับ น้ำส้มนวด
น้ำส้มนวด อ่าหัวหมอหัวหอมเกลือ
ขี้มิน
กิมิน
อ่าเดี๋ยวนะ
หัวหอมเกลือกิมิน
ตั้งก็เกลือ
เกลือถึงน้ำน้ำส้มรสหรือว่าถ้าไม่มีน้ำส้มรสก็ใช้น้ำส้มสายชูเต้นก็ได้
ครับ
ก็ร่อยดีหอมหอมน้ำส้มสายชูเนี่ยหอม ไม่ใช่หอมไอ้น้ำน้ำส้ม น้ำน้ำส้มสายชูกับหอมอีกแบบ
ครับ
แต่น้ำส้มรสนี่ก็ ก็ มันจะหอมขึ้นจมูกอีกแบบ ลองเลย อ่ะตกลงมา ลองชิมมา
ครับ
โอเคครับเอาลองลองชิมไป แต่เดี๋ยวได้ลาวตัวกันว่ารสชาติเป็นไง
อร่อย
มันเป็นตัวมั้ง
ฮะ
ผมเคยกินแต่หัว
ว่า
ไม่เคยกินปลาหัวดิ
<laughs> ลองเลย
หัวนี่
อืม ครับ
หอมนะ
อ่า หอมขึ้นจมูก
อืม
รู้มั้ง
เหมือนปลา ก็มันมันมันเนื้อปลาอะไรก็แหลกเดี๋ยวมาต้มๆอ่ะ ตัวเอียดนะ
ปลาเป็นเนี่ย
ปลาเป็นเนื้อไก่ๆปลาเป็นแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะแน่นว่าปลาเป็นนะกิน
อ๋อไก่ๆปลาละปัง
น่าไก่ๆละปังเนี่ย
อ่าไก่ๆละปังใช่ไหมไก่ๆปลาเป็นตัวใหญ่นะ
กับ นี่แกงส้มก็ใช้ได้นี่ป่ะ
อ่า อืมเจ๊กลงน่าจะโอเคแต่วิธีการทำมัน อ่าค่อนข้างจะ แต่แต่ทำเป็นทำไม คือหลอกหนัง
ครับ
หลอกหนังหลอกหนังหนังหน้าไก่ๆเอาแต่นองนองเตียวหัวอะไรกันครับ
ครับ หนังมันอ่าหน้าหน้าหน้ามากเลย
อืม
หน้าหนังมันเหมือน กระดองของปลากระเบน
อ่า
ไก่ไก่ไก่
ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็
ปึ้ง
ขอบคุณอ่าปลาหัวครับ
ครับก็คุณหมอที่ได้กินปลาหัว
ครับผม ครับผมโอเคครับลาท่านผู้ชมไปเลยครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมพบกันเทปหน้าครับ
สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้
ครับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับ
<laughs>
นี่คุณเมย์ทำอะไรครับ คุณยาว
ทำงาน
ทำอะไรเรา
กวาดขยะ
ไปกันเนี่ย
กับผม
อืมสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีนะคะ
นะครับยกมือมั่งตา
สวัสดีนะคะ
<laughs>